บทสาธยายเรื่อง ระโหคตะสูตร ทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในเวทนาทั้งปวง เพราะความไม่เที่ยงแห่งสังขาร ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ระโหคตะวรรค ในย่อหน้าที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้เราได้เดินทางมาถึงวรรคใหม่ คือระโหคตะวรรคที่สอง อาตมาจะขอน้อมนำเอาระโหคตะสูตร เป็นพระสูตรที่หนึ่งแห่งระโหคตะวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าระโหคตะ หมายถึงการหลีกเร้นไปอยู่ในที่ลับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาอันลึกซึ้งในพระสูตรนี้ ครั้งนั้นมีภิกษุรูปหนึ่ง เมื่อท่านได้หลีกเร้นอยู่ในที่สงัด ความปริวิตกแห่งใจได้เกิดขึ้นแก่ท่านว่า พระผู้มีพระภาคตรัสสอนเรื่องเวทนาไว้สามอย่าง คือสุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา แต่ก็มีพระดำรัสอีกแห่งหนึ่งที่ตรัสว่า มีพระบาลีว่า ยังกินจิเวทยิตัง ตังทุกขสมินติ ซึ่งหมายถึงความเสวยอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นทุกข์ พระดำรัสนี้ทรงหมายเอาอะไรหนอ ด้วยความสงสัยนั้น ท่านจึงได้เข้าไปทูลถามพระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์เมื่อได้สดับแล้วจึงตรัสว่า สาธุ สาธุ ภิกษุ ถูกแล้ว ดูก่อนภิกษุ เรากล่าวเวทนาสามอย่างนั้นจริง และเราก็ได้กล่าวคำว่า ความเสวยอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นทุกข์นั้นจริง ดูก่อนภิกษุ คำกล่าวนั้นเรากล่าวหมายเอา มีพระบาลีว่า สังขารานังเยวะ อนิจจตัง ซึ่งหมายถึง ความที่สังขารทั้งหลายนั่นเอง ไม่เที่ยง เรากล่าวหมายเอา ความที่สังขารทั้งหลายนั่นแหละ มีความสิ้นไป มีความเสื่อมไป มีความคลายไป มีความดับไป และมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงถึงความดับสนิท ความสงบ และความระงับไปแห่งสังขารทั้งหลาย โดยลำดับ ตั้งแต่การเข้าปฐมฌาน ไปจนถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ และในที่สุด คือการดับสิ้นแห่งราคะ โทสะ และโมหะของภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้ว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำออกไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง ทุกข์เพราะความแปรปรวนคือทุกข์ที่แท้จริง นี่คือการไขข้อข้องใจที่สำคัญที่สุด เหตุใดสุขเวทนาจึงเป็นทุกข์ คำตอบคือ มันเป็นทุกข์ไม่ใช่เพราะสภาวะของมันในขณะที่ปรากฏ แต่เป็นทุกข์เพราะมันไม่สามารถคงทนอยู่ในสภาวะเดิมได้ มันต้องแปรปรวนและดับไปในที่สุด ทุกข์ในลักษณะนี้เรียกว่า วิปริณามทุกข์ การยึดมั่นในสุขที่กำลังจะดับไป ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ใจในภายหลัง พระพุทธองค์จึงทรงรวบยอดว่า เมื่อมองด้วยปัญญาแล้ว เวทนาทุกชนิด ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ ล้วนมีรอยประทับของความเป็นทุกข์เพราะความไม่เที่ยงนี้อยู่เสมอ สอง เวทนาคือสังขารธรรม เหตุที่เวทนาไม่เที่ยง ก็เพราะมันเป็นสังขารธรรม คือเป็นสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เวทนาไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เกิดเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย เมื่อเหตุคือผัสสะดับไป ผลคือเวทนาก็ย่อมดับไป ทุกสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้น ย่อมมีวันเสื่อมสลายไป ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ล้วนตกอยู่ใต้กฎเดียวกันนี้ การเห็นว่าเวทนาเป็นเพียงสังขารอย่างหนึ่ง จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นว่าเป็นเวทนาของเรา สาม หนทางพ้นทุกข์ คือการระงับสังขาร เมื่อทรงชี้ให้เห็นแล้วว่า ต้นตอของทุกข์ คือความไม่เที่ยงของสังขาร พระองค์จึงทรงชี้ทางปฏิบัติ เพื่อออกจากทุกข์นั้น คือการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อเข้าถึงความสงบระงับแห่งสังขารโดยลำดับ การเข้าปฐมฌาน วาจา ซึ่งเป็นวจีสังขาร ย่อมดับ การเข้าทุติยฌาน วิตกวิจารซึ่งเป็นจิตตสังขารอย่างหยาบ ย่อมดับ การเข้าจตุตถฌาน ลมหายใจ ซึ่งเป็นกายสังขาร ย่อมดับ และเมื่อเข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ สัญญาและเวทนาย่อมดับสนิท ในที่สุด เมื่อสิ้นอาสวะแล้ว ราคะ โทสะ และโมหะ อันเป็นสังขารที่นอนเนื่องอยู่ในใจ ก็ย่อมดับสนิทและระงับไปอย่างสิ้นเชิง อันเป็นการสิ้นสุดแห่งทุกข์โดยแท้จริง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร